สร้างประตู
โอเคครับ ถึงตอนนี้เราก็ได้มาต่อตัวรางแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ค่อนข้างยาวมากๆนะครับ เพราะว่างานพวกนี้มันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะครับหมายความว่าถ้าเราเซตให้มันได้ระนาบหรือว่าไม่แน่นเนี่ยมันจะส่งผลต่อตัวมอเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะละเอียดอ่อนนิดนึงในด้านของการติดตั้งเนาะ ซึ่งซึ่งโอเค ผมก็ไม่ได้ละเอียดอ่อนเบอร์นั้นนะแต่ว่าก็พอใช้ได้ สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือระนาบของตัวเหล็กที่เราทำเป็นเป็นฐานนะครับ เมื่อเราได้ระดับแล้วเนี่ยเราก็ทำการเชื่อมรางเข้าไปได้เลยนะครับ ต้องวัดให้แน่นะครับว่าได้ระดับจริงๆ เทคนิคของการเชื่อมรางของผมอันแรกเนี่ยเราก็จะจัดระนาบให้มันได้ระนาบจริงๆนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ย ส่วนถ้าอันแรกเนี่ยเราสามารถที่จะจัดระนาบมันได้แล้วเนี่ย อันที่สองอ่ะเราก็ใช้ใช้ตัวเหล็กที่เป็นฟันเหมือนกันมาประกบกันนะครับ แล้วก็วางอีกอันหนึ่งต่อไปเลย มันจะทำให้ได้ระนาบมาก แล้วก็ไม่ต้องมานั่งจับหลายๆอันนะครับผม โอเค ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเอากระดาษมาลองด้วยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เอามาลองนะครับ ก็ถ้าใครจะทำตามก็เอากระดาษมาลองด้วยครับ เพราะว่ากระเบื้องเนี่ยโดนไฟแล้วเนี่ยมันเสียเลยนะครับผม
โครงสร้างประตู ดูก่อน
เอาอยู่ประมาณนี้ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปเซตอ่ะต่อไปนะครับมันจะมีสวิตช์ไม่ใช่สิแม่เหล็กสองอันมาให้อย่างเงี้ย เออมันจะมีอันหนึ่งที่เอาไว้หยุด คีย์หนึ่งกับอันหนึ่งที่เอาไว้หยุดอีกคีย์หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน
เรามาดูตัวแม่เหล็กกันนะครับ ตัวแม่เหล็กเนี่ยจะมีช่องใส่สล็อตมาให้สองช่องนะครับ มีช่องบนและช่องล่างนะครับ ซึ่งช่องบนและช่องล่างเนี่ยต้องติดตั้งให้ถูกด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่หยุดนะครับประตู
อ่ะโอเคตอนนี้เราเดินสายไฟนะครับจากข้างบน ลงมาตรงนี้แล้วนะแล้วก็ติดเป็นที่เรียบร้อยสังเกตจาก ไฟสีแดงนะครับผมแต่ว่ายังมีอยู่ปัญหาหนึ่งคือ มันยังไม่มั่นคงครับฐานเนี่ยฐานเนี่ยมันยังแบบดองแดงเพราะว่ามันยึดกับเหล็กแค่เท่าที่ทุกคนเห็นก็คือมันตอกลงไปแค่นั้นเองผมจะต้องเทปูนทับแต่ว่าต้องรอตัว photo sensor มาก่อนนะครับเพราะว่าผมรอ photo sensor ที่เป็นตัวติดเพื่อไม่ให้มีอะไรโดนหนีบนะครับเดี๋ยวต้องติดตัวนั้นก่อน เนาะอ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรามาดูกันว่าต่อไปเนี่ยไอตัวนี้มันจะงอกแงกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่ามันจะมันงอกแงกพอสมควร ถ้าคนสังเกตแล้วมันจะมันจะ กระดึกนิดนึงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรกระดิกนิดนึงคือมันไม่ค่อยมั่นคงนะอะดู ใช่ป่ะมันจะกระดิกนิดนึง มันเกิดจากว่าฐานมันยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราต้องทำให้มันมั่นคงกว่านี้เนาะเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จเลยแล้วกันแต่ประมาณนี้ เออ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับในหลายเรื่องก็ รอ photo sensor มาก่อนเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันในเรื่องของ Photo Sensor แล้วก็เรื่องของ Wi-Fi บอร์ดนะครับ ว่าเราจะสั่งงานจากนอกบ้านได้ยังไง เวลาที่เราแบบ อยู่ข้างนอกแล้วอยากจะสั่งงานเปิดประตูปิดประตูอย่างเงี้ยครับ แต่ก็มีข้อที่ควรระวังด้วยเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เติ๊กในช่อง IS-US Channel ช่วงของ Makeit ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะฮะ